Recap คู่เดือด ชาโดเผด็จศึกมือวางอันดับสอง กุหลาบดำไล่ทุบแต้มฟิลิปเป้ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ มาเริ่มกันที่คู่รองของศึก ONE Fight Night สามสิบห้า บัมบาร่าคูยาเต้ นักชกก้านยาวตัวแทนฝรั่งเศส เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ขึ้นสังเวียนหลังตำแหน่งสุดชีวิต จากผู้ท้าชิงอันดับสาม ชาโดสิงห์มาวิน จอมบูยอดกตัญญูจากเมืองตราด ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท เกมการชกยกแรกดำเนินไปอย่างสูสี ต่างฝ่ายต่างแลกอาวุธกันอย่างต่อเนื่อง แต่ยังหาจังหวะโจมตีจุดอันตรายกันไม่เจอ เข้ายกที่สอง ชาโดปรับแผนเดินลุยหนัก และได้จังหวะไล่บัมบาร่าจนมุม ชาโดสาดแข้งขวาเข้าไป ถึงแม้บัมบาร่าจะดึงหลบพ้น แต่ชาโดโชว์ไหวพริบเคลี้ยงหมัดกลับจากข้างหลังอย่างรวดเร็ว เข้าเต็มใบหน้าของบัมบาร่าทรุดลงไปกองกับพื้นสู้ต่อไม่ไหว ผู้ชี้ขาดบนเวที จึงยุติการชก ส่งชาโดประเดิมแต้มแรกบนเวที ONE ใหญ่ ด้วยการเอาชนะ ที เค โอ พร้อมรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐมาครองเป็นครั้งแรก
โบนัสครับคุณผู้ชมครับ โอ้เนี่ยครับ
มาต่อกันที่คู่เอกนำรายการของศึก ONE ลุมพินี ฟิลิเป้โลโบ ผู้ท้าชิงอันดับสามของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ประจันหน้ากับซ้ายอุกกาบาต กุหลาบดำ สจเปียกอุทัย ยอดมวยหมัดหนัก ไฟนี้เป็นการเดิมพันกันที่ใครชนะ อาจจะได้ขึ้นไปแก้มือกับนาบิลอานาน เรียกได้ว่าเป็นศึกคนแพ้นาบิลก็ได้ครับไฟนี้ เริ่มเกมมาหลังเช็คของกันด้วยการแลกแข้งกันในยกแรก กุหลาบดำเริ่มเดินเครื่องเบียดฟิลิเป้ที่ดักจังหวะโต้กลับอย่างรัดกุม เกมค่อยๆร้อนขึ้นทีละนิด และเดือดสุดในยกตัดสิน เมื่อกุหลาบดำบุกชิงจังหวะออกหมัด และเตะซ้ายเล่นงานฟิลิเป้โลโบ เข้าเต็มเป้าหลายดอก จบครบสามยก กุหลาบดำคว้าชัยชนะด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์เก็บชัยชนะต่อเนื่องเป็นไฟท์ที่สี่ รูปเกมไฟท์นี้เรียกได้ว่าออกมาค่อนข้างอึดอัดเลยครับ ต่างคนต่างระวังตัว แต่ก็ยินดีกับเจ้าเขียวด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับสองไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ